ความพยายามไม่เคยล้มเหลว ช่วยให้ผ่านกพมายังไง EP 2 และบารักโอบามาก็เคยให้คำนี้เอาไว้ โดยท่านเป็นบุคคลสำคัญที่ถูกยกย่องจากคนทั่วโลกในฐานะผู้นำที่ประสบความสำเร็จและผู้ทรงอิทธิพลเขายังเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย ให้มีความหวังและเปลี่ยนแปลงโลกนี้ให้ดีขึ้น ก็เหมือนกับเราที่ก็พยายามในการสอบกพถึง 3 ปี โดยครั้งแรกเรามีเวลาอ่านมาก แต่ก็ผ่านแค่ part เดียวคือ part กฎหมาย และในปีเดียวกันก็มีเปิดสมัครสอบในรอบปี 64 อีกรอบหนึ่ง รอบนี้เราเกือบสอบผ่านและผ่านถึง 2 part ก็คือ part กฎหมายและ part ภาษาอังกฤษ และในปีถัดมาปี 65 เราก็ได้เข้าร่วมสอบอีก ผลปรากฏว่าเราไม่สามารถทำมันผ่านได้สัก part เลย ถือว่าเป็นการล้มเหลวที่สุด ด้วยความพยายามและเป้าหมายของเราทำให้ในปีถัดมาปี 2566 เราสามารถทำผ่านได้ทุก part ถ้าในวันนั้นที่เราสอบกพในปี 65 เราผิดหวังและเราเลิกล้ม ก็จะไม่มีโอกาสที่จะสอบผ่านในปี 66 ได้ เราอยากบอกเพื่อนๆทุกคนที่ยังสอบกพไม่ผ่าน ทุกคนสามารถสอบผ่านได้ถ้ายังมีความพยายาม ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดไลค์เอาไว้ เราจะทำคลิปเทคนิคการสอบผ่านกพของเราใน EP ถัดไป